เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เอ่อเกม Raycity นะผมซึ่งในวันนี้นะฮะเราอยู่กับเอ่อซีรีส์รีวิวรถอีกแล้วนะฮะซึ่งเป็น part ที่ เอ่อ part ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะผมเออตามชื่อ อี พี นะฮะเดี๋ยวในวันนี้นะผมเราได้เอ่อ ไอ ดี พี่โอมนะครับมารีวิวนะผมก็ต้องขอขอบคุณพี่โอมด้วยนะเพราะว่า ไอ ดี ผมเองเนี่ยไม่มีนะผม RC1 นะก็เป็นรถที่น้องหลายคนนี่ขอมาค่อนข้างเยอะนะบอกว่าพี่ครับพี่ครับมารีวิว RC1 ให้ดูหน่อยนะผมคือ ไอ ดี ผมเองไม่มีไงผมก็เลยต้องยืม ไอ ดี พี่โอมมานะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่โอมด้วยนะฮะอ่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงเอ่อเรื่องเขาเรียกว่าอะไรเรื่องเซ็ตรถนะผมว่า RC1 เนี่ยจะมีเซตอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะพูดถึงเรื่องราคาตัวรถกันด้วยนะครับซึ่ง RC1 นี่เป็นรถที่เรียกได้ว่าคนนิยมใช้ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่ามันเป็นรถที่หนึ่งเลยคือเซตมันถูกนะครับคือเซตท็อป RC1 นี่ปัจจุบันไม่ถึงสี่ร้อยแล้วนะฮะประมาณ สองร้อย สามร้อย ต้นๆนะครับผมอันนี้คือเซตท็อปเลยนะนะครับอันนี้คือข้อดีนะผมเป็นรถที่หลายคนเลือกใช้นะเพราะว่ามันมีประสิทธิภาพค่อนข้างดีนะทุกคนคือค่า Max อาร์ พี เอ็ม นี่เรียกได้ว่าสูงที่สุดของตระกูล Exotic เลยก็ว่าได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ร้านค้านะผมแล้วก็เข้าไปดูราคาตัวรถแล้วก็ราคาเซตกันนะว่ามันจะมีเซตอะไรบ้างแล้วก็ราคารถเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะผมโอเค let's go ไปอ้าวโอเคนะฮะตอนนี้เราตัดภาพเข้าสู่เอ่อ My Shop เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปส่วน Auto Shop นะครับก็เอ่อตัวนี้เพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะครับมันเป็นตระกูล Exotic เนาะก็เป็นรถที่อยู่ล่างสุดเลยนะฮะชื่อ RC1 นะตัวนี้ขั้นต่ำนะผมจะซื้อได้ตั้งแต่เลเวลสิบห้าขึ้นไปเลยนะฮะก็ราคานี่อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แคทนะครับหรือตีประมาณพ่อค้าแม่ค้าขายกันก็ประมาณสี่ร้อยบาทนะครับผมประมาณนี้นะขั้นต่ำเลเวลสิบห้านะครับทุกคนก็มีเลือกถึงหกสีอีกแล้วนะฮะก็แล้วแต่ความชอบนะผมใครชอบสีอะไรก็ลองมาติ๊กติ๊กดูได้นะครับอันนี้คือส่วนของเออราคาตัวรถนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องเซตกันนะเรื่องเซต RC1 นี่ต้องบอกก่อนเลยว่ามีให้เลือกถึงสามเซตใหญ่ๆด้วยกันเลยนะฮะส่วนอันสุดท้ายนี่ก็ตามเคยนะผมเป็นเซตเงินเลนนะครับตัวนี้เราจะไม่นับแล้วกันนะเออส่วนมาดูทางด้านพิเศษกันบ้างครับผมตัวนี้จะเปิดได้แค่ปีกนกอันเดียวนะครับก็ปกติรถมันเปิดปีกนกให้อยู่แล้วนะฮะก็ซื้อตัวรถมาปุ๊บประตูเนี่ยมันจะมีปีกนกให้เลยนะส่วนใครที่ไม่ชอบนะผมโอ้โหพี่ผมไม่ชอบปีกนกแบบนี้เลยนะก็ไปซื้อแบบนี้มาใส่ได้นะครับก็เป็น Butterfly RC1 นะครับก็เป็นปีกนกที่ กางขึ้นแบบเขาเรียกว่าอะไร เป็นกระพือไม่ใช่แนวตรงนะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนแบบอื่นนี่ไม่มีแล้วนะ เออ ไม่เปิดประทุงเปิดประทุน เปิดไม่ได้นะครับ RC1 ประมาณนี้นะ อ่ะเรามาดูเซตแรกนะผม เซตแรกเป็นเซต Black Dragon นะครับ เรียกได้ว่าเป็นเซต top กันเลยก็ว่าได้นะผมสำหรับเซตนี้นะ ก็ถ้าจะให้แนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้าจะเติมซื้อซื้อเองเนี่ยไม่แนะนำนะ เพราะว่าเซตนี้นี่ขายกันในกลุ่มเนี่ยขายกันถูกมากนะครับ คือราคาประมาณ สองร้อยสามร้อย อ่ะ คือถ้าขายกันนะ คือแนะนำให้ซื้อในกลุ่มดีกว่านะครับ จะถูกกว่าเติมเองเยอะเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองใส่ดูนะผม ซึ่งเซตนี้เราก็ใส่ไว้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปเปรียบเทียบความเร็วกันด้วยนะครับผมว่า เออเมื่อใส่เซต RC1 ตัวนี้ครบแล้วนะครับ กับ เอ่อความเร็วแบบไม่กด buff กับความเร็วแบบ full buff เนี่ย มันจะมีความเร็วที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองกันด้วยท้ายคลิปนะครับ อ่ะเซตนี้นะผมราคาในเกมนี่ผมไม่แน่ใจนะ แต่มั่นใจว่าแพงกว่าแพงกว่าซื้อในกลุ่มแน่นอนนะครับ ก็สำหรับใครที่รู้ราคาก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกได้ด้วยนะฮะ แต่แนะนำให้ซื้อในกลุ่มดีกว่านะผมก็จะประมาณนี้นะ เออเซตแรกนะผมจะบวกค่า status อยู่ที่บวก torque ให้ ห้าสิบ นะครับ booster power บวกให้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บวก Max เอช พี เนี่ย ยี่สิบ เลยนะฮะ แล้วก็บวก Max อาร์ พี เอ็ม ยี่สิบ นะผม อันสุดท้ายจะเป็น Boost Overdrive นะผมบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียกได้ว่าบวกค่อนข้างโหดเลยนะฮะสำหรับเซต Black Dragon นะครับผม อ่ะต่อมาถัดจาก Black ก็ต้องเป็น Red นะผม เรียกได้ว่าเซตนี้นี่เป็นเซตรองลงมาจาก Black Dragon เลยนะฮะ รูปทรงก็จะประมาณนี้นะฮะ เนี่ยนะผมก็เรียกได้ว่าค่อนข้างเท่นะทุกคนนะครับ แต่มันติดที่ wing อ่ะผมไม่ค่อยชอบ wing เท่าไหร่นะฮะสำหรับเซตนี้ อ่ะเซตนี้จะบวกค่า status อยู่ที่ Max อาร์ พี เอ็ม บวกสิบนะครับ Torque บวกสิบ Boost Overdrive บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น Booster Power นะ บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเซตนี้ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ลองมาติ๊กติ๊กดูได้นะสำหรับราคาเซตนี้ก็ไม่รู้อีกแล้วนะครับ เออ แล้วผมราคาเงินในนี่ไม่รู้เลยนะฮะ ผมรู้แค่เซต Black Dragon นะสำหรับเซตนี้ใครที่รู้ราคานะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะฮะ อ่ะ เรามาดูเซตที่สามกันบ้างนะครับผมเป็น Speed Laser นะ เซตนี้ส่วนใหญ่คนเขาเรียกว่าอะไร คนชอบเอาไปใส่แต่งสองกันนะ เพราะว่ามันเป็นเซตที่ค่อนข้างเท่นะผม ตัวนี้ อ่าใส่ครบเซตก็จะประมาณนี้นะครับ คือโคตรเท่นะผม อันนี้คือเซตที่ส่วนตัวผมมองว่าเป็น ถ้าเน้นความเท่อะเซตนี้เท่มากครับ ทุกคน แต่ถ้าเน้นแรงก็แนะนำเป็นเซตแรกนะครับ แต่ส่วนใหญ่คนจะชอบเอาเซตนี้ไปใส่แต่งสองกันนะฮะ ก็แต่งแรกใส่เป็นเซต Black Dragon ไง แต่งสองก็ใส่เป็น Speed Laser เซตนะครับ เซตนี้ราคาในจะค่อนข้างแพงกว่าเซต Black Dragon นะ คือมันมันเน้นเท่ไงทุกคน คือราคามันก็ต้องแพงกว่า Black Dragon อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็เซต Black Dragon เนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไร มันบิงโกเอาได้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนเงินในนี่เซตนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ใครที่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ สำหรับเออค่า status เซตนี้นะผมจะบวก Max อาร์ พี เอ็ม บวก สิบ นะครับ Torque บวก สิบ Booster Power บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอันสุดท้ายเป็น Boost Overdrive นะผมบวก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะเซตนี้ เป็นเซตที่เน้นความเท่นะครับ ใส่แต่งสองนะ เซตนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนอันสุดท้ายนี่เป็นไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายนะครับ ถ้าใส่ควบคู่กันนี่จะบวก Booster Power ให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเซตเงินเลนเนาะทุกคน ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะออกไปเปรียบเทียบความเร็วกันนะ เดี๋ยวเราจะเอาแบบ full buff เลยนะทุกคน แล้วก็เปรียบเทียบแบบเขาเรียกว่าอะไร เป็นเปรียบเทียบแบบไม่กด buff กับกด buff นะครับ ความเร็ว RC1 จะอยู่ที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราไปเอาพวกเครื่องพวกอะไรก่อนนะฮะ เราใส่แบบเครื่องด้วยนะทุกคน หรือว่าเราจะเอาแบบ basic เลยไหมเนาะ เราเอาแบบ basic ดีกว่านะฮะ ไม่ใส่เครื่องไม่ใส่อะไรเลย เอาแบบล้นๆเลยนะผม เดี๋ยวรอบแรกจะ test เป็นไม่กด buff นะครับ เราจะมาดูความเร็ว RC1 นะทุกคน ตัวนี้คือค่าความเร็วบวกเซต Black Dragon ด้วยนะฮะ บวกเซตท็อปด้วยนะ อ่า ไป อ่านะผมความเร็วเกียร์เจ็ดก็ อันนี้คือใส่เกียร์เจ็ดนะทุกคนจะทำความเร็วอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ประมาณนี้นะผมเรียกได้ว่าแรงมากนะทุกคน เป็นรถที่แรงมากๆนะผม การควบคุมก็ค่อนข้างง่ายนะครับ ก็อาจจะมีหน่วงๆนิดนึงนะครับ แต่เป็นรถที่ควบคุมเอาง่ายๆคือค่อนข้าง smooth นะครับผม คือลงตัวนะฮะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อมาเราจะทดลองแบบกด buff ดูนะ เราจะเอาแบบ full buff เลยนะทุกคน ตอนนี้ขอบคุณพี่โอมด้วยนะฮะที่เตรียมเรียกได้ว่ามีใบ buff ทุกใบเลยนะฮะ โอ้โห คือแบบพี่เขาก่อนรีวิวนะผม พี่เขาบอกว่าอยากให้ลองเทียบความเร็วนะผม เปรียบเทียบกันกับแบบไม่กด buff กับแบบกด buff นะครับ พี่เขาคือเตรียมให้หมดเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่โอมมากๆนะครับผม อ่ะ แบบอันนี้แบบ full buff เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองความเร็วกันนะฮะ ว่าจะได้เท่าไหร่ เมื่อกี้คือสองร้อยห้าสิบเจ็ดใช่ไหมทุกคน โอ้โห อัด boost มาทีเดียว สองร้อยแปดสิบ ครับทุกคน คือเรียกได้ว่าค่อนข้าง ค่อนข้างแรงมากครับ แล้วผมเป็นรถที่แรงมากนะทุกคน ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ค่อนข้างแนะนำนะผมสำหรับใครที่ กำลังมองหารถเล่นนะครับ แบบ พี่ครับผมแบบชอบเน้นความแรงเลยพี่ เอามาทำแบบ เวลาเอามาทำความเร็วอะไรเงี้ย แล้วผมก็ RC1 ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ค่อนข้าง ตอบโจทย์นะผมสำหรับใครที่ กำลังมองหารถ Exotic เล่นนะ คือ ผมเห็นนักแข่งเขาใช้กันค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ RC1 เนี่ย เป็นรถที่ค่อนข้างดีเลยนะ แล้วก็เซตเนี่ยก็ถูกด้วยนะครับผม เซตท็อปนี่คือราคาไม่แพงนะสำหรับ RC1 นะ ประมาณนี้นะผมสำหรับใครที่คิดเห็นกันยังไงนะผมกับไอ้เจ้ารถคันนี้นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยได้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ก็เนี่ยรูปทรงมันเนี่ยคล้ายๆแดคิวล่าเลยนะทุกคนเออไม่รู้ว่าคิดไปเองไหมนะฮะเออ แต่รูปทรงมันค่อนข้างคล้ายๆแบบค่อนข้างเท่นะเหมือนแบบ แดคิวล่าอะไรเงี้ย นะครับ ส่วนเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงกับรถคันนี้นะผมอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้หากถูกใจนะผมอย่าลืมฝากเพื่อนๆเอื้อมมือสวยๆหล่อๆของเพื่อนๆเนี่ยไปกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ส่วนใครที่เป็นผู้ชมใหม่ที่เพิ่งมารู้จักช่องนี้นะผมก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยนะฮะฝากกดติดตามให้เราด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมหากข้อมูลไม่ครบถ้วนยังไงก็ขออภัยกันด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยได้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบเจอกันคลิปหน้าผม see you again next time ไปแล้วฮะบ๊ายบาย เจอกันนะผม
No one is a day, so stay wide awake. Only come out at night, but we're still looking for signs. But when I wake up, I can't help but to wonder. Just see And we can't see the stars. I just wanna see the stars.